วิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาส่งผลกระทบในวงกว้างต่อทุกภาคส่วนในไต้หวัน โรงงานกว่า เก้าสิบ แห่งในไต้หวันนั้นต้องลดเวลาทำงานของพนักงานถึง สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คนเพื่อลดค่าใช้จ่าย ส่วนภาครัฐก็ยื่นมือให้ความช่วยเหลือ
在台湾的厂商的一个生产供应的话，一直都
โดยนายหลินฉวนเหนิงรัฐมนตรีช่วยเศรษฐการไต้หวันก็บอกว่า
有很好的情形，随时会因应
ในส่วนภาคอุตสาหกรรมในไต้หวันนั้นยังคงอยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยมโดยตลอด
呃厂商的需求去做因适当的一个这个因应跟处理。
มีความพยายามในการปรับตัวตามสถานการณ์ และใช้มาตรการรับมืออย่างเหมาะสมอีกด้วย รัฐบาลได้ดันมาตรการช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรมหลายประการนะครับ อย่างเช่น การลดค่าเช่าอาคารและก็ค่าเช่าที่ดินในนิคมอุตสาหกรรม ชะลอการเก็บค่าเช่า หนึ่ง ปี หรือลดค่าเช่าร้อยละยี่สิบ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
营业额
นอกจากนี้ยังให้เงินช่วยเหลือด้านเงินเดือนของพนักงานสี่สิบเปอร์เซ็นต์
啊，如果衰退了超过百分之五十以上，就会来向我们申请，最好是在四月
ในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน เดือนละไม่เกิน
的底的时候能够开办这样的一个状况。
สองหมื่นเหรียญไต้หวัน และยังจะให้เงินช่วยเหลือแบบครั้งเดียว
那如果快一点的话，我们说不定下礼拜就开始来
คำนวณจากจำนวนพนักงานอีกคนละหนึ่งหมื่นเหรียญไต้หวันนะครับ
业的期间，绝对不可以实施加班休息，
นายหลินบอกว่าหากผลประกอบการลดลงเกินกว่า
也不可以裁员，也不可以对员工的一个薪资减薪。
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีสิทธิ์ขอรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลได้ อย่างท้ายที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนนี้
中小企业它你可以申请最高是一元比较大型的最高可以五亿元的这个振兴贷款。
เพื่อดำเนินการให้เร็วที่สุดสัปดาห์นี้ก็น่าจะเริ่มดำเนินการได้แล้ว นอกจากนี้นะครับเขาก็ยังบอกว่าในส่วนของ เอส เอ็ม อี ก็มีสิทธิ์ขอรับเงินช่วยเหลือเป็นสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ธุรกิจขนาดใหญ่ขอสินเชื่อได้สูงสุดไม่เกิน ห้าร้อย ล้าน กฤษณัย สรรพาสรายงาน